รัฐบาลหรือสบคก็เห็นด้วยนะครับว่าต้องยกเลิก
ครับ
Test and Go ทันที เพราะ Test and Go เป็นระบบที่อ่อนไหวที่สุดในบรรดาสามระบบที่เรามีอยู่ ตรงนี้ขออนุญาตเรียนให้พี่น้องประชาชนเข้าใจนิดหนึ่งจะได้รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ คือการที่จะให้คนเข้ามาในประเทศไทย แบบ รู้อยู่ว่ามีการระบาดต้นทาง ก็คือประเทศไทยมีระบาดแต่อีกสองร้อยประเทศเขาก็ระบาดมีคนติดเชื้อ แล้วเราให้เขาเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างประเทศ เราวางระบบไว้สามระบบ ระบบที่หนึ่งคือระบบเข้มแข็ง ไม่เอื้อเศรษฐกิจ ก็คือทุกคนเข้ามาต้องกักตัวในควอรันทีน สิบถึงสิบสี่ วัน
อืม
ระบบนี้มั่นใจได้ว่าเอาเดลต้าอยู่ รวมทั้งโอมิครอนด้วย แต่ไม่เอื้อเศรษฐกิจเพราะคนไม่มาเที่ยวแน่นอนกักตัว สิบถึงสิบสี่ วัน ต่อมาก็เกิดระบบที่สองที่ผ่อนให้ครึ่งทาง คือระบบ sandbox ระบบ sandbox เนี่ยก็หมายความว่าคุณเข้ามาแล้วกักตัวนิดเดียว โดยขอให้คุณตรวจต้นทางเป็นลบ ภายในไม่เกิน สาม วันนะครับ แล้วก็ฉีดวัคซีน แล้วมาถึงประเทศไทยลบอีกทีนึง แล้วก็ให้คุณเที่ยวได้เลยแต่เที่ยวอยู่ในพื้นที่จำกัดเช่นเกาะภูเก็ต
อืม
แล้วก็เที่ยวได้ เจ็ด วัน หลังจากนั้นออกมานอกเกาะได้
ครับ
อันนี้ก็จะมีความหมิ่นเหม่มากขึ้นหน่อยนึง แต่ก็ยังพอไหว ถ้าระบาดก็จะระบาดอยู่ในจังหวัดนั้นแหละ ไม่ระบาดไปที่อื่น กับสุดท้ายซึ่งเอื้อเศรษฐกิจมากที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้ในภาวะโควิด ก็คือ Test and Go ทดสอบแล้วไปได้เลย หลักนี้เข้มพอสมควรนะครับ คือต้นทางต้องตรวจ พี ซี อาร์ เป็นลบ ภายในไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหรือ สาม วัน แล้วฉีดวัคซีนที่ไทยหรือองค์การอนามัยโลกรองรับครบ สอง เข็มด้วย แล้วมาถึงประเทศไทยที่สุวรรณภูมิหรือที่ไหนสนามบินนานาชาติในประเทศไทยภูเก็ตสมุย ตรวจ พี ซี อาร์ แล้วเป็นลบ ในระหว่างรอผล พี ซี อาร์ เราบังคับให้เขานอนเราหนึ่งคืนด้วยนะครับ ก็คือเท่ากับกักตัวหนึ่งคืน ถ้าพบว่าเป็นลบปล่อยได้
ครับ
ปรากฏว่าตลอดระยะเวลาเปิดประเทศตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนมา จนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่เราเก็บสถิติครั้งสุดท้าย มันเป็นสายพันธุ์เดลต้าเป็นหลักในช่วงพฤศจิกา เราเอาอยู่ครับ
อืม
หมายความว่าเราดักเจอด้วยวิธีนี้มากเลย ผมมีตัวเลขนะครับว่าในเดือนพฤศจิกาเนี่ย Test and Go เนี่ยเข้ามา หนึ่งแสนหกพัน คน ดักเจอ แปดสิบสาม คน คิดเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ แต่เดือนธันวามันก้าวกระโดดครับ จากที่เราดักเจอ แปดสิบสาม คนเนี่ยกลายเป็นเจอ สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน ยังไม่ครบเดือนเลยนะครับ เพิ่ง ยี่สิบ วัน
ครับ
นี่คือโควิดยังไม่ระบุสายพันธุ์ พอนึกออกนะครับว่า
อืม
คนต่างชาตินำเชื้อเข้ามาเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยเกือบสองเท่า คือจาก ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็พบว่าในบรรดาผู้ที่ติดโควิด และพอเริ่มถอดจีโนมสายพันธุ์ มีสัดส่วนเป็นโอมิครอนหรือโอมิครอนมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อันนี้แหละครับเป็นวิชาการไม่ใช่อารมณ์ความรู้สึก
ครับ ครับ
เพราะถ้าเราใช้อารมณ์ความรู้สึกเมื่อไหร่เนี่ยจะตกลงกันไม่ได้ เพราะว่าคนที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวก็อยากจะให้ อย่าเข้มนัก ส่วนคนที่ไม่เกี่ยวแล้วเขามีผู้สูงอายุหรือโรคประจำตัวเขาก็อยากให้รัฐบาลเข้ม ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุมีผลฟังได้
ครับครับ
ที่น่าเห็นใจที่สุดก็คือคนที่ตัดสินใจนี่แหละครับ